สวัสดีครับ
ครับ
ใครครับเนี่ย
เอ้า
เฮ้ย
อ๋อไม่ได้เจอกันนานเนอะเราเนาะ
ไม่ได้เจอกันนานนะฮะพี่เขานะครับ
ครับ
ประจักษ์ขาวปทุมนะฮะ แคดดี้ระดับโลกนะฮะ
อย่าใกล้มากนะ
ฮะ
อย่าใกล้มากเว้นเว้นระยะห่าง
อ๋อเว้นระยะห่างนิดนึงนะ social distancing นะโอเค นี่ครับ สวิงนุ่มๆของสะดมนะฮะ อะไรนะตีกอล์ฟเหมือนกินข้าวเหรอ เหมือน
ชีวิตประจำวัน
จับช้อนจับส้อม
มันธรรมชาติมาก
อ๋อธรรมชาตินะ น้องๆหนูๆดูไว้นะครับนี่ นี่ ตื่นเช้ามาก็ตีได้เลยเหรอหรือว่าไง
ครับ <laughs> ก็วอร์มปกติครับพี่
ตีได้เลยเนาะ อ๋อปกตินะ
ครับปกติครับเป็นทั่วไปเลยครับพี่
นี่ไง นี่ไงนี่ไงเห็นไหมพี่ขาวเห็นไหม อ่า
ก็คือใช้ใช้ชีวิตเหมือน เหมือนปกติอะก็คือ
ตื่นเช้าอาบน้ำแปรงฟัน
ตื่นมาก็ก็ทำอะไรบทเหมือนชีวิตประจำวันแต่ว่า ก็ พ่วงก๊อปไปด้วย
พ่วงก๊อฟไปด้วยนะ
เออมันก็กลายเป็นแบบ auto ไปเลย
เฮ้ย เราพูดมากน้องเขาเขินแล้วเนี่ยเขาเออสมาธิครับ อืม อืม อาทิตย์นี้โชคดีนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับเพชรสดมครับ
รอ แต่ผสมเองให้ผสมสองอันใช่ปะ ใช่ครับ ก็พอกัน ตอนนี้มันบอก
แล้วว่ากับลายอ่ะเราตัวเนี้ย มาพาดอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ แล้วก็ปรับให้ขนานกับ เส้น groove เนี่ย
เส้นนะ
อ่าเนี่ยเราเห็นรอบลายหมดแล้ว
เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวตัวนี้ ตัดนะครับ
พออยู่แล้วเหรอ
ใช่ ไม่ถึงไม่ไม่ถึงห้า
อ่า
อ่า
แอคอาร์ตน่าดูครับ Pro Jet
โอเคครับ ก็ อยากจะวันนี้อยากจะแนะนำ อุปกรณ์ใหม่ของ Pro Jet นะครับ ที่เพิ่งได้รับการสนับสนุนนะครับ ก่อนมา Phuket series นะครับ ก็คือเป็นปลอกแขนนะครับ นี่ ปลอกแขนยี่ห้อสปามนะครับ ที่มาที่ไปของชื่อแบรนด์เนี่ยนะครับ ตัว S กับตัว P เนี่ยมาจาก Sun Protection นะครับ แล้วตัวหลังเนี่ยคือคำว่า Arm ที่แปลว่าแขนของเราเนี่ยแหละนะครับรวมเป็นสปามนะครับ
อืม
ใช่
อืมแต่เขามีทั้งกันหน้า อะไรด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ กันหน้า
กันขา
กันขา เป็นชุด ฟูลทั้งตัวก็ได้ ทั้งเรื่องของ แสงแดด แล้วก็รัดกล้ามเนื้อ นะครับ มีให้เลือกทั้งไซส์ผู้ชายผู้หญิงเด็กมีครบเลยครับ
อ๋อ กันขานี่อะไรครับ
กันขา
สเปรกป่ะฮะ
เฮ้ย
กันแขนมันสปรามไหมฮะ
อ๋อ ก็ต้องสปามเหมือนเดิมนั่นแหละอืม
อ๋อไม่สเปรกไม่ใช่สเปรกอะฮะ
สเปคไม่ใช่ครับ อ่า ก็ต้องสปามเหมือนเดิมนะครับ
อ๋อ ครับ
โอเค เป็นแบรนด์จากออสเตรเลียนะครับ เดี๋ยวผมจะ ฝากลิงก์ไว้ให้นะครับ สำหรับคนที่สนใจอยากจะสั่งยี่ห้อนี้นะครับ
อืมครับใส่ดีไหมครับ
ใส่ดีครับ เนื้อผ้าดี
ลื่นเลยเนาะ
ลื่นเลย ตัวผ้าใช่
สวิงลื่นเลยนะฮะ
ตัวผ้าเนี่ย เป็นเนื้อผ้าจากอิตาลี นะครับ ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ของสปามนะครับ
อืม
ก็ ยืดหยุ่นดี แล้วก็ทนทานนะครับ อืม
อืมเท่ดีนะครับ
เท่ดี แนะนำอย่างนี้คือสำหรับคนที่ ซื้อปลอกแขนของสปามไปใช้นะครับ ก็ ซัก โดยการที่ <laughs> เฮ้ย ถ่ายเลย ถ่ายเลย เฮ้ย เปิดถุงเลย เปิดถุงเลย ยังไง ถุง ถุง ถุงท่าน ถุงท่านนี่แหละ เออ แหม ถ่ายนี่ก็ต้องโดนแซวตลอดนะฮะ แหม เรียวจริงๆ
เอาแล้วติดต่อสั่งซื้อได้ที่ไหนอ่ะ
สั่งซื้อได้ที่ Spam Thailand นะครับ ทั้ง Facebook แล้วก็
Facebook
ไลน์ Official นะครับ
อืม
อืม ให้โปรบูสิตพูดปิดคลิปหน่อยครับวันนี้ วันพุธ วันนี้เรากินบุฟเฟ่ที่โรงแรมนะครับแคสเซีย ลากูน่านะครับ หมูดีนะ
ดี
อ่า
รสชาติเยี่ยม แนะนำ ว่าใครมาลากูน่าก็ต้องมากินหมูกระทะวันพุธ
มีเฉพาะวันพุธนะ อ่า เราจองโรงแรมมาเราใช้เราเที่ยวด้วยกันก็ลดได้อีกนะครับ เริ่มไปแล้วครับ อิ่ม อิ่มครับ อ่า โอเค อ่าฮะ งั้นก็ลาไปด้วยการกินหมูกระทะของโปรเจกต์กับโปรภูสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวก็พรุ่งนี้
ข้างนี้ไม่ต้องแล้วก็ได้ครับ
โปรเจกต์ออก สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้า โปรภูสิทธิ์ออกเที่ยงห้านาทีนะครับ หลุมสิบนะก็ตามเชียร์กันได้ทางเว็บไซต์ของ Asian Tour นะครับ Live Score นะฮะโอเคเต็มที่นะครับ โอเคครับ ลาไปก่อนครับ Golfjetsup ครับผม เอา นี่ขอให้ดูการแสดงข้างนอกไม่ได้มาเต้นตรงนี้หรอเอา <laughs> ไปแล้วอ่ะ เอา
เมาอะเมาไอติม
เออ ตื่นเต้นไหมเนี่ย ตื่นเต้นกับเขาหน่อยเนี่ยอ้าว กระบองไฟนะฮะน่า เอา เอา
เดี๋ยวดูว่าพรุ่งนี้จะคึกงี้เปล่า
เออ อ่าพรุ่งนี้ถ้า under par ก็คึก อ่าแน่
จะจับพลังแล้ว <laughs> วันนี้จะสนามไหน
<laughs>
ลมซ้ายขวาอย่างแรง
อ๋อ
โอ้